เกาะกลางแบบไหนที่พี่ๆอยากได้ เกาะกลางรูปทรงโลมา ทรงกลม ทรงรูปหัวใจ เกาะกลางสระทรงฟรีฟอร์ม หรือว่าจะเป็นเกาะกลางไว้สร้างที่พักอาศัย สวัสดีค่ะ วันนี้ปูพามาชมการขุดสระเพื่อจะสร้างกระท่อมริมน้ำ จะมีตัวอย่างแบบไหน เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ
รูปที่ 1 สระทรงรูปปลาโลมา ขนาด 3 ไร่ ที่สร้างกระท่อมริมน้ำขนาด 1 งาน
สระปลาโลมาขนาด 1 ไร่ และที่สร้างกระท่อมริมน้ำ 1 ไร่ก็ขุดได้ปลาโลมาทรงสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ รูปที่ 3 เป็นเกาะกลางรูปหัวใจ ขนาด 3 ไร่ และเกาะกลางสร้างบ้านก็เป็นรูปหัวใจขนาดอยู่ที่ 2 งานนะคะ รูปที่ 4 สระทรงฟรีฟอร์ม ขนาดอยู่ที่ 4 ไร่ ที่สร้างบ้านกลางน้ำหรือสร้างกระท่อมริมน้ำก็อยู่ขนาดอยู่ที่ 1.2 งานนะคะ รูปที่ 5 เป็นสระรอบพื้นที่เกาะกลางจะอยู่ตรงกลางไว้สร้างบ้านสร้างกระท่อมที่จอดรถ ขนาดอยู่ที่ 1 ไร่ค่ะ รูปที่ 6 เป็นสระทรงฟรีฟอร์ม ขนาดอยู่ที่ 6 ไร่นะคะ ส่วนเกาะกลางน้ำไว้สร้างบ้านขนาดอยู่ที่ 1 ไร่ค่ะ รูปที่ 7 เป็นเกาะกลางน้ำทรงกลมขนาดพื้นที่ขุดอยู่ที่ 1 ไร่นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจงานขุดเกี่ยวกับเกาะกลางน้ำหรืองานขุดเกี่ยวกับรูปแบบไหนก็ติดต่อมากับทีมงานได้นะคะ ทางโคกหนองนาเชิงท่องเที่ยวโคกหนองนาเชิงเกษตรผสมผสาน เรารับงานขุดทุกรูปแบบนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ